ภาพเฟืองปีกนกหลังจากออกมาจากทริปภูมะเขือค่ะ สภาพยับเยินมาหาทีมช่าง Hi-Winch ค่ะ
ค่ะ แอร์ล็อกเกอร์ของ Hi-Winch ซ่อมได้ไหมคะ
สบายมากครับ แค่นี้จิ๊บจิ๊บจิ๊บ
Hi-Winch Air Locker. It's hard to find spare parts like this. No worries. <laughs>
หลังจากไป ป่าซาฟารี มาเช็คแอร์ล็อกเกอร์ ว่ารั่วหรือไม่ เป็นลูกหลังดีแม็กนะครับ ไม่รั่ว ส่งให้ลูกพี่ดูอ่ะ มันต้องไล่จากข้างนอกก่อน เราค่อยมาลงเฟืองไม่งั้นเราเหนื่อย เอกครับรถปีก เรามาดูกันว่าทำไม ยิงแล้วมันไม่หมุน เพลาไม่หมุนครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูคือเพลาข้างไม่ขาดด้วยนะตะกร้อก็ไม่แตก เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ไอ้รุ่นนี้ขาดหรือเปล่า ครับเพลาในเนี่ยขาดไหม งัดงัดนี่คือทีมช่างจาก Hi-Winch เรานะครับผม ตะกี้โจบอกอะไรขาดนะ อะไรไม่มีนะ ลูกปืนไม่มีอ่ะ สภาพไม่ดีแล้วใช่ไหม เนี่ย ออกไหม ปกติมันไม่น่าจะถอดยากขนาดนี้แสดงว่า อ๋อมันคดใช่ไหมเสื้อมันคดอยู่ใช่ไหมตอนเนี้ย เสื้อคด เสื้อเพลาคดเลยไม่รู้ไปลุย ผ่านดงระเบิดที่ไหนมา ถ้าเพลาคดมันจะถอดยากครับ ดูเลยปกติมันไม่ได้ยากขนาดนี้เลย ลงมาแล้ว ขาดนี่ปูมะเขือ มะเขือพวงด้วยไปมาเป็นพวงเลย
ลอยบาย
อย่างน้อยก็ไม่เสียงบบานปลายไงขาดจริงๆเห็นไหมพี่ นะยิ้มเลยไหมบอกส่งให้ลูกพี่บอกส่งให้ลูกพี่เลยพกไปอย่างเงี้ย แต่ถ้าตัวนี้ขาดแล้วลูกพี่ยอมเฮ้อะเพราะมันรู้เยอะ ยาก
ผมน่าจะครับอย่างเดียว
แต่เพลาในปกติมันไม่ค่อยขาดง่ายๆนะเพลาตัวในมันเป็นท่อนตรงไง มันไม่ใช่ตะกร้อ
ถามว่า
ทางนี้ ปั้มอยู่กับแอร์ล็อกเกอร์ของ Hi-Winch ฝั่งนู้น ปั้มอยู่กับฟาสเจ็ตนู่นครับ ด้านข้างเรียบร้อยคราวนี้มาดูด้านในกัน ว่าสภาพเฟืองเป็นไง นี่ มาดูแอร์ล็อกเกอร์ก่อนเลย
แป๊บขาด
โอ้โหแป๊บขาดครับทุกคน
โอ้โหเยื่อ
นี่
น็อตหลุดมันเลย
น็อตเนิร์ดขาดหมดเลยอ่ะ มันงัดไงเพราะว่ามันเกิดจากเพลาตรงนู้นคดเสื้อเพลาคดก่อน คดตรงไหนนะ
หลุดนี่มันถอยมา
เนี่ยมันถอยออกมาเลยทุกคนเนี่ย นี่เที่ยวไอ้ภูมะเขือ เนี่ยมันก็เลยลามไปถึงแอร์ล็อกเกอร์ข้างในด้วย นี่คือช่าง Hi-Winch เรา นะ คือถ้าเรารื้อ ต้องรื้อให้ลึกครับถ้ารื้อไม่ลึกนี่เดี๋ยวเวลาไปเที่ยวจะเหนื่อยครับ นี้ เศษจะอยู่ข้างในอีกครึ่งหนึ่ง เนี่ยด้านในครับมองเห็นไหมเนี่ยแต่เดี๋ยว อีตอน รื้อแอร์ล็อกเกอร์มาเนี่ยเดี๋ยวมาดูที ว่า สภาพเป็นยังไงแอร์ล็อกเกอร์ เฟืองตัวนี้ดีแม็กนี่ยางอะไรพี่
อย่าง37
แล้วนึกยังไงไปเที่ยวภูมะเขือใครเข้าไปกันตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวนี้ครับพูดทริปที่ไปจริงนะพูดไม่ได้เดี๋ยวโดนปิดอีก <laughs> ตั้งทริปแบบบอกทริปภูมะเขืออย่างเงี้ยเพราะภูมะเขือมันลาบคาบอะไรใช่ไหม แล้วลาบจริงๆ
ไปเก็บมะเขือ
<laughs> มาเก็บมะเขือทริปเก็บมะเขือ เจ้าของรถนี่เจ้าของรถ นั่งลุ้น โอ้ทีละชิ้น ช่างทีมช่างเราดูทีละชิ้น ดูว่ามันเป็นยังไงลุ้นกันทีละชิ้นเลยทุกคนครับ โอ้โหหลุดออกมาแล้วหนึ่งชิ้น เอาไล่ต่อ เนี่ยเศษวะนี่อะไรวะเนี่ย เนี่ยมารูบี้กับอะไรอ่ะ น่าจะเศษของอะไรสักอย่างนี่แหละ เนี่ย นี่หน้าล่ะน่าจะไปเบียดกับแป๊บด้วยตัวเนี้ยมันถึงไม่แป๊บขาดเลย เนี่ย อ่ะดูต่อลุ้นต่อ
คือควง
นี่คือเศษอะไรอ่ะ
เข่าข้าง
เพลาข้างโอ้นี่ไงเศษเพลาข้างทุกคน มันก็เลยมาหล่นแถวแถวนี้ไหนอ่ะ มันก็เลยมาหล่นแถวนี้พอโดนแถวนี้เสร็จปุ๊บมันก็มาเกี่ยวกับแป๊บ ส่งผมให้แป๊บขาดไปเลยครับ ตัวนี้โดนละ ถ้าต่อได้ต่อ ออกมาละชิ้นที่อีกชิ้นหนึ่งเศษ นี่ครับ จากรุ่นนี้ มาต่อตรงนี้ ขาดคอพอดี นะคอไปจะคอดหน่อยตรงนี้ รถแอร์ล็อกเกอร์ต่อ ยาง37รถปีกนะครับทุกคนปีก D-Max นะครับ ลูกแอร์ล็อกเกอร์ลูกหน้าเนี่ยมันจะเล็กกว่าลูกหลังนะครับ แล้วก็มาแบกยาง37แน่นอนครับ มันก็จะต้อง ดูกันว่าเป็นยังไงต่อไปไอ้ลูกปืน3 เม็ดใช่ไหม
ปืนกงไม่ใช่
ปืนกงครับ
ลูกปืนกง
เต็มรอบเป็นรอบแล้ว
เนี่ยลูกปืนนี่ก็
หายไป
หายไปเลย
และมีอะไรครับ
ดูว่าชิ้นส่วนแอร์ล็อกเกอร์เป็นไงบ้าง บิดไหม
นิดหน่อย
เพราะมันงัด ดูทีละชิ้นเลย ลูกนี้ประมาณ5 ปี ไม่มีบินเนาะ นี่อ่ะตัวยิง เออ ใช้บินไว้ ไม่เยิน ดอกจอกเลย ตัวเล็ก เดี๋ยวล้างดูแล้วดูว่ามีรอยร้าวปะ ต้องเช็คให้ทุกชิ้นเดี๋ยวเขาไปแตกในป่าซวยเลย เดี๋ยว ลูกอื่นทีละลูก อ๋อนี่ไม่ถอด อ่ะหมุนดู ติดไหม ลื่นดี โอเค เดี๋ยวรื้อล้างดูอีกทีทุกคน เพราะว่า คันนี้นี่ลุยหนักมากครับ เป็นรถปีกที่ลุยหนักครับ แล้วไปกับคานด้วย
บริการครบวงจร ติดตั้งแบบช่างมีประสบการณ์อะไหล่มีจริงตรวจสอบได้ ทีมช่างมีประสบการณ์มากกว่า 15 ปี Celebrate the moment.
Hey, we are in the Hi-Winch factory now. <laughs> Yeah, really, everyone looks very professional.